สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆแอดจะเอาโมเมนต์ที่เป็นโมเมนต์ที่กำลังแบบว่าแชร์กันกระหน่ำ summer sale ใน Twitter มากๆเลยนะครับ เป็นโมเมนต์สั้นๆที่น้องลิซ่าของเรากับน้องเจนนี่ของเราเนี่ยเดินออกจากใน gate ออกมานอก gate แค่นี้แหละ แต่ว่าตอนนี้เป็นโมเมนต์ที่กำลังพูดถึงเป็นจำนวนมาก และแฟนคลับเอาไปมโนกันกลายเป็นซีรีส์ไปแล้วนะเพื่อนๆ แล้วแบบแอดอยากจะมาแชร์ตรงนี้เพราะมันฮาแล้วก็สนุกสนานมากๆเพื่อนๆ ถ้าดูจนจบต้องบอกว่าขำกรามค้างว่าจินตนาการของเขาเนี่ยไปไกลกว่าแอดกันแล้วนะแอดว่าแอดก็อวยเก่ง แต่ต้องยอมแพ้ชาวเน็ตจริงๆนะครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยแอดขอมาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากันก่อนจ้า เพราะว่าตอนนี้ยอดไลค์ภาพวันเกิดของน้องลิซ่า2ภาพนะครับกลายเป็นติดอันดับที่เท่าไหร่รู้ไหมอันดับ 1 กับอันดับ 3 ของเอเชียกันเลยจ้า ซึ่งมีใครกันบ้างที่ติดใน 6 อันดับแรกของเอเชียเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องลิซ่าน้องเจนนี่น้องโรเซ่แล้วก็พี่ซูของเรานั่นเองนะครับซึ่งภาพแรกของน้องลิซ่าเราก็ภาพที่ได้เค้กที่ฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับซึ่งอยู่ที่ 10.76 ล้านกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะโอ๊ยล้านไม่ได้สิต้องล้านนะต่อไปนะครับเป็นภาพของน้องเจนนี่ของเรานะครับ 10.51 ล้าน แล้วก็ภาพล่าสุดที่เพิ่งอัพไม่กี่วันก่อนนี้นั่นเองนะจ๊ะอยู่ที่ 10.06 ล้าน ซึ่งน่าจะเพิ่มอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เป็นภาพที่ยังใหม่แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเพิ่มเติมอาจจะแซงอันดับ 1 ไปก็ได้นะจ๊ะส่วนอันดับที่ 4 นะครับ J-Hope 8.9 ล้าน อันดับที่ 5 โรเซ่ของเรา 8.28 ล้าน แล้วก็อันดับที่ 6 นะครับพี่จีซู 8.09 ล้านนั่นเองจ้าอ่ะก็ยินดีกับสาวๆทุกคนด้วยที่เป็นยอดไลค์อันดับสูงสุดของเอเชียติด 5 อันดับแรกกันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็อันต่อมาจ้า อันนี้น้องลิซ่าของเราก็พาเพลงลาลิสาผ่าน 300 ล้าน stream บน Spotify เป็นเพลงที่ 2 หลังจากที่น้องมานี่เราทำไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วกลายเป็นศิลปิน K-POP เพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพาเพลงของตัวเอง 2 เพลงขึ้นไปได้นั่นเองจ้าปรบมือ ปรบมือสิเร็วๆ เออ <laughs> ทีนี้แอดจะพามาฟังซีรีส์ของน้องลิซ่าและเจนนี่ของเราว่าโมเมนต์สั้นๆแค่นี้เนี่ยทำให้แฟนๆใน Twitter นะครับเขาจินตนาการและมโนไปไกลได้มากแค่ไหน เริ่มจากอันแรกกันเลยแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่า
เป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เจนลิซ่าพวกเขาเนี่ยจะทรมานทุกคนด้วยการทำตัวเหมือนคนแปลกหน้าตอนขาออก และหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น พวกเขาก็ทำแบบเนี้ยสำหรับฉันแล้วมันคือความแตกต่างของความสูง ความแซ่บของเจนนี่ ความอบอุ่นของลิซ่า สัมผัสที่ละเอียดอ่อนของลิซ่า ความรู้สึกสุดขั้วของหัวใจของเจนลิซ่า
อะไรประมาณนี้นะครับแอดก็รู้สึกว่าแอดจะพยายามถ่ายทอดความรู้สึกของคนคนนี้เขาออกมาแล้วว่าเขาเนี่ยฟินแล้วก็จิ้นกับเรือลำนี้แค่ไหนปกติเนี่ยแอดไม่จิ้นแล้วนะแต่พอดีแอดเลื่อนไปเลื่อนมาใน Twitter แอดก็เห็นแต่ภาพ2คนนี้จริงๆเพื่อนๆไม่ไหวนะต้องเอามาฝากกันว่าเขาเนี่ยคิดอะไรกับน้องเจนนี่ลิซ่าของเรากันบ้างนะจ๊ะอ่ะมาอันต่อมากันเลยจ้าอันนี้เขาก็บอกว่า
LISA เจนนี่ และจีซูมาถึงเวกัสอย่างปลอดภัยแล้ว นางเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ มีงอนนิดๆด้วย
เอ๊ะนางเป็นสุภาพบุรุษเป็นไงวะเออโอเคไม่เป็นไรนะอ่านต่อนะเพื่อนๆนะ
อยากมีแฟนชอบลิซ่าแบบนี้จัง เจนลิซ่า
อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ละคนไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะอันนี้ยังธรรมดาไปจ้ะเพราะเดี๋ยวโพสต์หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีอะไรที่มันมากขึ้นกว่านั้นนะจ๊ะเพิ่มเลเวลของความมโนมากขึ้นนั่นเองอ่ะมาดูอันนี้กันบ้างนะครับเขาก็บอกว่า เอาจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่ฉันหมายถึงเมื่อฉันบอกว่าเจนลิซ่าไม่ต้องการอะไรมากมาย นี่แค่ช่วงสั้นๆ ไม่หวือหวา ไม่เจ้าชู้ แต่ก็ยังฮิตอยู่ มันทำให้ความรู้สึกใกล้ชิด แค่ลิซ่านำทางเจนนี่ด้วยสัมผัสที่ละเอียดอ่อนและนุ่มนวลที่สุด อะไรแบบนี้นะครับ ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีมาเป็นประโยคเลยนะ มาเป็นบทสนทนาที่เขามโนกันไปเลยนะ แต่อันนี้ยังธรรมดาอยู่นะจ๊ะอ่ะมาอันต่อมาจ้ะเขาก็บอกว่าทำไมฉันต้องลดมาตรฐานลงด้วยในเมื่อมีลิซ่าที่แตกต่างออกไปมากเมื่อเธออยู่กับเจนนี่ เหมือนเขาจะบอกว่าก็น้องลิซ่าของเราเป็นคน friendly แต่พอกับเจนนี่เนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับ เอ๊หรือว่าเป็นคนตาลำเอียงหรือเปล่าแหมน้องลิซ่าก็บอกว่ามีทั้ง ship แชร์ลิซ่ามีลิซูมีเจนลิซ่าหมดแหละเออน้องลิซ่าก็ ship กับแอดก็ได้นะเป็นแอดโอปอซ่าก็ได้นะเออ <laughs> ได้ปะเนี่ยไม่ได้แล้วนะเออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูอันต่อมากันดีกว่านะครับเขาก็บอกว่า
เจนลิซ่าสมควรได้รับรางวัลออสการ์ ทำไมดราม่าจัง อย่าทะเลาะกันเลยที่รัก คุณรักและคุณยังเป็นเนื้อคู่กันอยู่ด้วยนะ
อะไรแบบนี้นะครับแล้วมันยังไม่พอเพื่อนๆพวกเขาเนี่ยเอาภาพแต่ละภาพมาทำเป็นบทสนทนาซึ่งมโนขึ้นมาเองจ้ะซึ่งภาพแรกเขาก็บอกว่า
ทำไมคุณถึงจูบเขาอะฮะ
แล้วน้องลิซ่าบอกที่รักเราจะพูดเรื่องนี้กันทีหลังนะและภาพต่อมาก็คุยกันต่อว่าฉันจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว และลิซ่าก็พูดว่านั่นก็แค่จูบแบบเพื่อนเท่านั้นน่ะฉันจะให้เธอมากกว่านั้นก็ได้ พอภาพต่อมาเขาก็เลยบอกว่า
ไม่อะตอนนี้ฉันงอนแล้ว ไม่ต้องมาจับฉัน
น้องลิซ่าก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้วหนึ่ง <laughs> อะไรแบบนี้นะครับคือเขาไปถึงขั้นนี้แล้วนะเพื่อนๆนะเขาคิดไปถึงขั้นนี้แล้วอันต่อมาจ้ะอันนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะอันนี้เขาก็โพสต์ว่า
สำหรับฉัน ลิซ่าเป็นคนนำหน้า แต่รอให้เจนนี่ไปก่อน แค่นี้ก็รู้สึกถึงความเป็นสุภาพสตรีแล้ว เอ๊ะ สุภาพบุรุษหรือเปล่านะ เอ๊ะ
อะไรแบบนี้นะครับซึ่งด้วยลุคของลิซ่าเนี่ยอย่างที่แอดบอกว่าไปสนามบินเนี่ยเหมือนว่าค่าย YG หรือตัวน้องลิซ่าเองหรือว่าพ่อเฮดิไม่รู้นะเป็นคนส่งเสื้อผ้ามาเนี่ยจะให้น้องลิซ่ามาลุค cool ๆไงเพราะว่าเขารู้ว่าน้องลิซ่าสามารถขายเสื้อผ้าได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมแต่วันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าน้องลิซ่าของเรานั้นโชว์ซิกแพคนะจ๊ะแล้วก็ด้วยความที่ตัวสูงกว่าพี่เจนนี่อีกและเจนนี่ก็มาใน mood ที่แบบว่ากอดอกเหมือนแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรเลยแค่คุยกันเฉยๆนะแต่คนก็ไปมโนกันขนาดนั้นนะจ๊ะซึ่งเป็นเรื่องตลกมากของชาวเน็ตที่เขาเอามาสนุกสนานกันอยู่ในตอนนี้เต็มทวิตเตอร์ไปหมดเลยนะครับอ่ะมาดูอันสุดท้ายนะครับอันนี้เขาก็นิยามภาพนี้ไว้ว่า
เคมีเข้ากันเป็นบ้าเลยอะดูเหมือนว่าลิซ่าจะโดนภรรยาดุอยู่นะ
ก็อย่างนี้นั่นแหละครับเพื่อนๆเห็นไหมบอกแล้วแอดเนี่ยไม่ได้เป็นคนขี้โม้นะเพราะว่าเลื่อนๆไปเจอแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลยจ้ามโนเป็นแฟนกันไปแล้วหนึ่งนะจริงๆลิซ่าไปอยู่กับใครเนี่ยก็มีเคมีทุกคนเลยนะลิซ่าเนี่ยเป็นคนของคนสาธารณะสามารถทำให้ผู้ชายผู้หญิงคนเด็กชราคนแก่อ๋อทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ LGBTQ อะไรก็หลงรักน้องลิซ่าหมดเลยนะจ๊ะรวมถึงตัวแอดด้วยนั่นเองนะเราจะไม่ให้มโนได้ยังไงว่าอยู่กับใครก็มีเคมีไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ความรักเนี่ยไร้พรมแดนไร้เพศไร้ซึ่งสถานะไร้ซึ่งทุกๆอย่างแล้วนะครับขอแค่มีความรักที่บริสุทธิ์แก่กันความรักมันก็เป็นสิ่งสวยงามโอ้โห ก็เขียนสคริปต์อันนี้นี่สดๆนะเพื่อนๆนะ
Like,
เออไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆยิ้มแล้วก็ขับมีความสุขไปกับคอนเทนต์ของน้องลิซ่าในวันนี้แอดก็ดีใจนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้พร้อมรอยยิ้มหวังว่าเพื่อนๆจะหลับฝันดีนะจ๊ะ ราตรีสวัสดิ์แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บ